มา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 เล่น
มาขวาปากหลามมาขวาปากหลามมาขวา
ปากหลามขวาปากหลามขวา
นี่เล่นสองคนพอตัวนี้เล่นสองคนพอ
ไปไปไปหา
เฮ้ยไม่มีคนเล่นไปเล่นไป
ตายตาย
ปากหลามหา
เฮ้ยกูตายนะกูตายนะกูตายนะ
เจดู
หรือถ้าแผนก็คือไปอ่อนเลยนั่นแหละ
โอเคเขาน่าจะเข้าก่อน
ของเราต้องรอบารอนก่อนปะวะบารอนกำลังมา
อ่ะ
ไม่ได้ใช่ปะ
คือกูว่าถ้าไปก่อนอ่ะก็มีสิทธิ์ได้ก่อน
คุยไม่ได้ย่อหน่อยพี่
เพราะว่าเขาน้อย
ย่อหน่อยย่อแค่ย่อแค่ย่อ
ถ้าจะเอาเราต้องครบกล่องแล้วต้องปิดเคสให้เสร็จอ่ะ
ไม่เพราะเพราะว่าเขาน้อยไงเพราะว่าเขาอาจจะรอเพื่อนเขาอยู่ไง
พี่ตัวแปรเลยจะเข้าก่อนเลยหลังตัดสินใจเลย
เข้าก่อน
ว่าเข้าก่อน
ควักเลยควักเลยพร้อมเข้าเข้ามาเลย
ไป
เซตเซต one shot เซต one shot เซตช็อตลุย
มาแล้วก็โค้งโค้งทางรถกันเอ้ยไปจุ่มเลยจุ่มเลย
โอเค
ปากหลามจุ่มปากหลามจุ่ม
จุ่มเลยจุ่มเลย
จุ่มเองจุ่มเอง
จุ่มคาไว้แล้วบอกเปอร์เซ็นต์แล้วก็เนี่ยมองมองฝั่งดาวโย่ด้วยเดี๋ยวมองฝั่งเคสเพสน่าจะวิ่งมาตรงไอ้รถแฟนเนี่ยแล้วต้องรอให้เขาเข้ามาก่อนนะ
ไม้มาเส้นฝั่งนี้
เอ้ยจุ่มค้างไว้อย่าเดินนะไซมอน
พี่ปิ้งห้อยห้อยฝั่งพี่จุ๊
ถ้าปากปากมึงปากมึงเล่นชิดไม้หน่อยเฮ้ยปากปากมึงเล่นชิดไม้ปากมึงเล่นชิดไม้แล้วแล้วหลามมึงมึงให้ให้ให้ปากเบี่ยงไปทางเดียวกันหน่อยเบ้อะโอเค
มาเรามาเรา
โดดเข้ามาแล้วนะ
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องสนใจหลังนะปิด
ยังไม่ครึ่งเลยยังไม่ครึ่งเลย
ใช่ไหม
ให้จบก่อนจบก่อนจบก่อนถ้าเขามาไล่ใส่นะ
ไม่ต้องสนใจ
มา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 เล่น
มาขวาปากหลามมาขวาปากหลามมาขวา
ปากหลามขวาปากหลามขวา
นี่เล่นสองคนพอตัวนี้เล่นสองคนพอ
ไปไปไปหา
เฮ้ยไม่มีคน
เล่นไปเล่นไป
ตายตาย
ปากหลามหา
เฮ้ยกูตายนะกูตายนะกูตายนะ
เคสดูเพื่อนด้วยเคส
เฮ้ยเพื่อนชุบหน่อยกูตายนะกูตายกูตายรีรีลงรถกาแฟรีรีลงรถกาแฟรีลงรถกาแฟ
เคสรีเยอะ
เฮ้ยรถกาแฟบ้านมันช็อตรถกาแฟบ้านดูเยอะ
ดีบ้านด้วยเฮ้ยดูบ้านด้วย
เฮ้ยเล่นกับเพื่อนหน่อยทีมาหน่อยเล่นเล่นกับเพื่อนหน่อย
มังกรฟ้า
เล่นกับเพื่อนหน่อย
เคนลีนอย
ไม้ไม้
เฮ้ยดันออกไปดันออกไปปิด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 
เฮ้ยกลับมา
ตัวข้างในปล่อยรอออกมารอ
ลุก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 แล้วไปช่วยเพื่อนเลยลุกแล้วดันไปช่วยเพื่อน
นี่ขึ้นเหรอแบงค์
ไม่ขึ้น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 
เรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อย
เหนียวเหนียวเรียกเพื่อนไปเล่นดี
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
เดี๋ยวมากูเหนียวมากูเหนียวมาพี่
ใครชุบหนุ่ยรอบเนี่ย
มาชุบโดยเหนียว
ไม่ได้แล้วรอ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 
มามามากูถีบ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 
แบงค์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 ไปเล่นข้าง
ไปกำลังไปกำลังไปไปปิด daoyua ไปแบงค์
ได้ป่ะได้ป่ะได้
อีโมดิเออ
ดาวยั่วมานะดาวยั่วมานะ
ดาวยั่วไป
มานี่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 
รีบออกมารีบออกมานะรีบออก
ดันมาปิดดันมาปิดดันมาช่วยเพื่อนดันมาช่วยเพื่อนเฮ้ย
หนูขอเอาเพลงใส่ช่องก่อนได้ไหมหนูขอเอาเพลงใส่ช่องก่อนได้ไหม
เพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
ระวังระวัง
เอดีผมเลย
ระวังเขาเขาฉกเพื่อนนะ
อะไรก็ได้เย็น
สวยพี่พี่
มาปิดมาปิด
พี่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 ไปยืนพี่ไปยืน
มีสามคนมีสามคนมาปิดหน่อย
รีด้วยรีด้วยรีด้วย
กูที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 
ปากปากเขาไปเล่นปากปากเขาไปเล่นเล่น
สวยสวย
ระวังหลังระวังหลังออกมาถอยออกมาตุ้มสองพอกูเองกูเองกูเอง
มามามาเอาไป
กูชุบเองกูชุบเอง
ไปไปชุบชุบไปชุบไป
เฮ้ย one shot ปากฉลามสามคนเข้ามาใน
ในสองตัวแบงค์เห็นปะ
ไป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 
เก็บเก็บคนนึงเก็บคนนึงใครก็ได้โรนินได้โรนินไป
ไปปิด เคสมาฝั่งนี้ปาก
ไม้ออกเลยไม้ออกเลยไม้ออกเลย
เอาไปเคสให้หมดปะไปทางไอ้ทางซ้ายอ่ะเอ้ยเดี๋ยวกูโค้เดี๋ยวกูโค้มึงไง
คนเดียวค่อยคนเดียวออกมาหน่อยออกมาแนวหน้าพี่โฮพี่ไฮนะสองคนเล่นไปเลยพี่โฮพี่ไฮนะ
เดี๋ยวไปออกมาออกมาไม่ต้องไปแล้ว
หมดแล้ว
อย่านี่ดิอย่าพยายาม
คนเดียวยัดเลยคนเดียวก็เล่นยัด
ปล่อยปากสามคนไล่พอที่เหลือมาโซนนะ
อย่าอย่าหิวเฮ้ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองคนใครเข้าไป
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาเล่นเขาขาดหนึ่งเขาไปเติม
ไฮโง่เกินไฮอย่าง
เฮ้ยยัดเลยมึงเข้าพร้อมกันไปเลยเนี่ยแทงแทงไปเลย
ตัวเขาบั๊กเหรอตัวเขาบั๊กเหรอ
โอเคตัวบั๊ก
โอเคโอเคมามา
ไปไป
ไปไป
ไอโหแม่งตาย
เฮ้ย thukajok thukajok thukajok
ไอไฮอย่าง
รับหน่อยรับหน่อยรับเลยรับเลยรับเลยรับ
ไป
ตั้งแต่ต้นรับตั้งแต่ต้นอย่าให้เข้ามา
เฮียนี่ไม่ได้เรียกว่ารับแล้วเนี่ย
มามา
พอแล้ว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 
ปิดเลยยัดเลยยัดยัดยัดเลยยัดเลย
เออยัด damage เข้าไป
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยเออ
ข้าวมาจาน
ใครไอ้คิมเหรอ
มันบู๊คนหมัดได้ปะ
ไอ้คิมไอ้คิมเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
มันบู๊คนหมัดไม่ได้หรอ
ได้พี่บูได้บูได้
มันต้องต่อยยืดอ่ะ
หรอมันต้องยืดไปเลยเหรอแล้วก็
ได้แล้ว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 
อ่ะครบแล้วครบแล้วได้แล้ว
ครบแล้วครบแล้ว